वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไรที่เราจะได้พบเจอคำนั้น บางครั้งเหรียญยังมีสองด้าน สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้กับตัวเองให้ได้ แล้วก้าวไปสู่จุดหมายที่เราไขว่คว้าให้ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะทำให้พรที่ร้องขอเป็นจริงเสมอ ศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในความเชื่อมั่น แล้วก้าวต่อไป มหาเดวีเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าเรามีความสามารถ มีความ มุมานะ เราต้องสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจที่ไม่สามารถบอกใครได้ มันเป็นความรู้สึกข้างในที่ปวดร้าว รู้สึกผิด รู้สึกเจ็บ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าสิ่งใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ศาสตร์ของมหาเดวีจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยศาสตร์แห่งความเชื่อศาสตร์แห่งความศรัทธาค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆ ที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือแม้กระทั่งการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ค่ะ การงานจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ปรับเปลี่ยนเกณฑ์การงาน คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกลค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป มีก็ต้องใช้นู่นจ่ายนี่ มีเข้ามาจ่ายออกไปค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยบุญบารมีค่ะ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ ใครที่กำลังหาคู่ต่างประเทศ มีสิทธิ์ได้เจอคนถูกใจเป็นคนต่างประเทศค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2565 เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนต่างประเทศ คนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังลึกๆในใจ มีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจ เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน จะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น งานต่างประเทศค่อนข้างประสบความสำเร็จ งานการค้าการขายงานออนไลน์ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ